สวัสดีค่ะ Licha นะคะ หรือว่า Cha Lyicha OFFICIAL นะคะ ช่องนี้นะคะ หลายคนอาจจะติดตามมานานแล้วนะคะ จาก Licha House 168 นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ใช้เป็นช่องทางหลักนะคะ ในการที่จะทำคอนเทนต์ YouTube ในยุค New Normal ยุคใหม่นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ช่องนี้เคยเป็นช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับความสวยความงามสุขภาพนะคะ ทั้งรายการทีวีและออนไลน์ลงมาอยู่ใน YouTube หมดเลยนะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ที่มีมายาวนานอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ปลายปี 62 จนถึงตอนนี้จะปลายปี 64 แล้วนะคะ ก็ 62 63 64 2 ปีครึ่งจะ 3 ปีแล้วนะคะ ก็มันยาวนานเหลือเกินกับสถานการณ์แบบนี้นะคะ เรื่องของโรคระบาดเนี่ยเป็นกันทั่วโลก เศรษฐกิจหรือว่าการที่จะแบบมีปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เป็นกันทั่วโลก แต่โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยอย่างที่หลายคนรู้นะคะ ว่ามันก็จะมีวิกฤตในเรื่องอื่นๆเสริมเข้ามาอีก ทำให้มันยิ่งแย่ยิ่งพังลงนะคะ วันนี้ Licha จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการเอาตัวรอดในช่วงยุคโควิดอย่างไร เอาตัวรอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหาเงินนะคะ ที่กิจการต่างๆ ธุรกิจต่างๆ แทบจะ เต็มร้อย แทบจะทุกกิจการบนประเทศไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายออฟฟิศรัฐบาลเอกชนนะคะ รวมไปถึงเครื่องบินน่ะ สนามบิน เครื่องบินก็คือจอดอยู่เฉยๆ บินไม่ได้ไปไหนไม่ได้นะคะ มันพังขนาดนั้นเลย การเอาตัวรอดหมายความว่า 1 เอาตัวรอด จากการที่เราไม่ติดโควิด เพราะว่า Licha ก็ไม่ได้ว่าเก่งหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าเราก็คือไม่เคยมีภาวะอาการ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการจะติดโควิดเลย เพราะว่าเรามีวิธีค่ะ เรามีวิธีที่แบบทำไมเราถึงการไม่ตก เดี๋ยวจะมาพูด เอาตัวรอดเรื่องของการติดเชื้อหนึ่งอย่างแล้วนะคะ เอาตัวรอดของการที่เราจะเกิดความแบบเจ๊งอะ <laughs> เรียกง่ายๆเนาะ ภาษาชาวบ้านก็คือเจ๊งจากธุรกิจการค้าอะไรต่างๆนะคะ ก็คือเราเอาตัวรอดมันมาได้อย่างไรนะคะ ในช่วง New Normal วิถีชีวิตที่ต้องปรับเปลี่ยนพลิกเลยนะคะ ในการที่เรียกว่ารูปแบบทำงานนะ เราต้องพลิกเลยอะค่ะ ทีนี้เราเอาตัวรอดยังไงเรื่องของงานและการหาเงินนะคะ มาเอาตัวรอดข้อที่3เนี่ย คือเอาตัวรอดอย่างไร เพราะว่าปี 64 เป็นภาวะที่หนักที่สุดกว่าปีที่แล้ว นั่นก็คือกิจการมันเจ๊งอยู่แล้ว คนติดโควิดเยอะขึ้นทวีคูณ แล้วก็เรื่องของการล็อกดาวน์กักตัวกันต้องตั้งการ์ดไม่ตกเนี่ยมันต้องแบบเพิ่มขึ้นอีก 10 เท่าทวีคูณเลยอะค่ะ เอาตัวรอดอย่างไรกับการที่ล็อกดาวน์ซ้ำซากงงงวย ล็อกดาวน์เนี่ยยิ่งทำให้ทุกอย่างพังลงเนี่ย เราเอาตัวรอดจากการล็อกดาวน์นี้อย่างไร เพราะว่าหลายคนนะคะ เกิดการล็อกดาวน์ที่ผิดเพี้ยนไปของปีนี้เนี่ย มันทำให้เราเกิดสภาวะสภาพจิตใจที่มันแย่แล้วมันพังลงนะคะ ทำไม Licha ถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าตัว Licha เองแบบปี 1 ปี 2 โควิดเนี่ยเราแบบ เรารอดทั้งเรื่องของสุขภาพทั้งเรื่องของการหาเงินทำงานปรับเปลี่ยนได้อย่างแบบไวมากพอเข้าปีที่3อะค่ะ มันเกิดการที่แบบทุกอย่างทุกคนไม่ใช่ลิช่าคนเดียวนะคือทุกคนก็เป็นค่ะทุกอย่างมันดูเหมือนถูกพับเก็บโปรเจกต์ทุกอย่างแบบกระทันหันมากเพราะว่าห้างก็ปิดหนักกว่าเดิมร้านค้าปิดหนักแบบงงๆกว่าเดิมอ่ะนึกออกไหมเพราะว่าอย่างปีที่แล้วยังจะเป็นแบบปิดได้นั่งทานจำกัดเว้นระยะห่างตั้งฉากกั้นอะไรต่างๆนานาปีที่2มันยังใช้ชีวิตที่แบบค่อนข้างได้กว่านี้ค่ะแต่พอปี3ร้านค้าปิดสั่งก็ไม่ได้ให้เปิด take away ก็คือเหมือนห้ามสั่งใกล้มีข้อห้ามมากมายต่างๆนานาบางร้านเขา สินค้าเขาไม่ได้เหมาะกับ take away แบบผ่านมาแล้วซื้อค่ะสินค้ามันต้องเป็นนัดจองโทรนัดหลายๆร้านแทบจะทั้งหมดเลยก็คือต้องยอมปิดเพราะว่ามัน take away ไม่ได้มันไปแบบลักษณะของคนขาจรผ่านแล้วแวะซื้อมันไม่ได้อะค่ะก็เลยต้องปิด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  เท่ากับว่าปีนี้กิจการมันมีพังลงเยอะมากรวมถึงพวกทำงานประจำก็โดนหนักมากนะคะทำงานสายการบินทำงานห้างอะไรก็โดนหมดวงการบันเทิงก็โดนหนักนะคะปีที่แล้วยังพอถ่ายได้บ้างล็อกดาวน์แป๊บๆปีนี้ล็อกแบบแป๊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 บสเปะสปะนะคะวงการบันเทิงก็หนักค่ะ พิธีกรดารานักร้องนี่ยิ่งแย่ข่าวที่เราเห็นอยู่นะคะนักร้องคือเหมือนตัดอนาคตเลยร้องเพลงไม่ได้เลยนะคะแล้วก็นักแสดงเนี่ยมันก็ยังมีการที่แบบพลิกมาทำออนไลน์มาอะไรกันบ้างมาทำ YouTube กันบ้างทีนี้เรื่องของการเอาตัวรอดของสุขภาพก่อนสุขภาพลิช่าจะเป็นคนที่พอรู้ว่ามันมีเชื้อโรคเราจะเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองอยู่แล้วกลัวป่วยกลัวอะไรอยู่แล้วชอบกินยาดักไว้ชอบดูแลตัวเองมากๆอะค่ะเราก็เลยแบบว่าเห็นคนอื่นบางทีไม่ใส่หน้ากากบางทีคนอื่นการ์ดตกเราจะไม่เข้าใกล้เขาเราก็คือรู้ว่าตั้งแต่มันมีวิกฤตเราศึกษาเลยว่าโควิดมันติดทางไหนอะไรยังไงเราก็จะระวังมากๆไม่กินร่วมกับใครแม้กระทั่งคุณแม่หรือคนในบ้านไม่กินร่วมกับใครนะคะไม่ออกไปไหนมากใส่หน้ากากตลอดเวลาก็ชอบอยู่แล้วที่จะใส่หน้ากากก็เลยทำให้เราขยันใส่หน้ากากขยันล้างมือแล้วลิช่าเป็นคนที่ป่วยอะนะไม่ได้เคยตรวจกับหมอนะคะแต่ว่าเคยตรวจเรื่องของโรคเครียดภาวะฮอร์โมนแปรปรวนก็จะมีโรคประจำตัวที่ติดมาตั้งแต่เด็กคือโรควิตกกังวลเป็นคนที่แบบชอบเครียดชอบวิตกกังวลโดยที่เราไม่ได้อยากเครียดนะแต่ว่าฮอร์โมนเรามันพาให้เราเป็นอย่างนั้นเราก็เลยรู้ตัวว่าเราเป็นคนวิตกกังวลเหมือนย้ำคิดย้ำทำชอบล้างมือล้างเท้าบ่อยๆอยู่แล้วเป็นคนที่แบบล้างมือล้างเท้าบ่อยล้างทำความสะอาดบ่อยจนแม่ก็บ่นว่าล้างอะไรนักหนาอะไรเงี้ยนะซึ่งมันเป็นข้อดีนะคะนี่คือเรียกว่าข้อดีของลิช่าเลยแต่ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติอาจจะเป็นข้อน่ารำคาญสำหรับบางคนเดี๋ยวล้างมือเดี๋ยวรักษาความสะอาดเกินไปพอมาเป็นยุคนี้ลิช่าจะพกเจลคือแบบมาตรฐานคือสูงมากแต่ไม่ได้เรื่องมากกับใครนะคะเราก็จะรู้แล้วถ้าคนไหนบอกว่าไม่ได้ใส่หน้ากากเราก็จะไม่เข้าใกล้อะค่ะคือแบบมีมาตรการที่เข้มงวดกับตัวเองมากตั้งแต่ปีแรกจนปีที่3ก็ยิ่งเข้มงวดก็เลยไม่เคยที่จะเฉียดฉิวหรือมีอาการหรืออะไรเกี่ยวกับโควิดเลยก็คือเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องการ ป้องกันมากๆ บังคับคุณแม่บังคับทุกคนเลยนะคะ ก็ให้ใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนต้องทำตามกันนะคะ อันนี้ไม่ได้ไปสั่งหรือว่าอะไร แต่ว่ามันเป็นมาตรการที่แบบหลายคนก็ละเลยเนาะ ยิ่งตอนนี้เป็นเรื่องของวัคซีนเข้ามาแล้วหลายคนบอกว่าไม่ได้ไปไหนอ่ะ ไม่ต้องฉีดก็ได้วัคซีน จริงๆความคิดที่ผิดมากนะคะ จริงๆไม่ได้ไปไหน แต่คุณอย่าลืมว่ามีคนเข้าออกบ้านเราอะค่ะ ต่อให้คนที่เป็นผัวเป็นเมียเป็นครอบครัวคุณนะคะ เขาฉีดวัคซีนแล้วเขาออกไปทำงาน เขาเอาเข้ามาบางทีหมวก เสื้อผ้าหรืออะไรติดเชื้อโควิดมานะคะ คนรอบตัวที่รู้จักอะค่ะ ผู้ใหญ่ที่ไม่เคยออกไปไหน หรือใครที่บอกว่าไม่ไปไหนไม่ต้องฉีดวัคซีนอะติดกันหลายคนเลยนะคะ จากแบงก์จากเงินจากกล่องพัสดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบโหมันอันตรายมันน่ากลัวมากนะคะ เจลแอลกอฮอล์รวมไปถึงอะไรต่างๆที่ไว้ล้างมือนะคะ แล้วก็จะแบบพกติดมากๆเลย ฉีดบ้านฉีดอะไรไปหมด เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญให้ไปลองปรับเปลี่ยนความคิดใหม่ เดี๋ยวเรื่องการฉีดวัคซีนฉีดไม่ฉีด ลิช่าเนี่ยเคยมีปมปัญหานี้มาก่อน เดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาเล่าให้ฟังนะคะ เอาตัวรอดข้อที่2ก็คือเรื่องของการหาเงินทำงานนะคะ ปีแรกเนี่ยลิช่าก็กระทบนิดหน่อย เพราะว่างานบางอย่างก็ถูกชะงักไป ไปถ่ายทำไม่ได้อะไรไม่ได้นะคะ ก็ปกติเรามีพื้นฐานการขายออนไลน์อยู่แล้ว การขาย dropship หาสินค้าเราถนัดอยู่แล้วนะคะ ซึ่งทำมาก่อนแล้วแต่หลายคนมองข้าม พอมายุคนั้นเนี่ยมันเกิดการเคอร์ฟิวด้วย ล็อกดาวน์ด้วย ร้านปิดห้างปิดอะไรปิดนะคะ เราก็ใช้วิธีวิชาที่เราทำมาค่ะ การขายออนไลน์ แต่ว่าเราก็เลือกสินค้าให้เหมาะกับสถานการณ์นะคะ อย่างเช่นถ้าสมมุติช่วงนั้นสถานการณ์เมื่อปีที่แล้ว เราไปขายเสื้อผ้าเครื่องสำอางก็คงไม่มีใครซื้อ ลิช่าก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ขายเป็นอาหารการกิน ขนมก็อาจจะฟุ่มเฟือยไปจะขายอาหารหลักนะคะ ตอนนั้นก็คือขายเป็นปลาสลิด ไม่ใช่ปลาสลิดแบบทั่วไปที่เห็นตามตลาดนะคะ เป็นปลาสลิดคัดเกรด A เราก็มีการผ่านมาตรการอะไรต่างๆของโควิดตอนนั้นนะคะ อย่างได้มาตรฐานเราก็นำมาขายกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ขายน้ำส้ม ขายอาหาร แล้วก็ของใช้ต่างๆทุกอย่างเลยค่ะ ที่เกี่ยวกับสถานการณ์การล็อกดาวน์โควิดหรืออะไรต่างๆ ซึ่งมันก็สร้างรายได้ได้นะคะ ก็ผ่านพ้นมาได้เป็นปี แล้วก็จนเปิดล็อกดาวน์ก็ทำงานตามปกติมาจนมาปีนี้ค่ะ ปี 64 เนี่ยมันอยู่ๆมันก็วูบมาเลยเนาะ จากการที่มันมีคลัสเตอร์มีอะไรต่างๆ ก็ทำให้งานเนี่ยเกิดผลกระทบอีกแล้ว แล้วการที่เราจะกลับไปขายปลาสลิดอะไรตอนนั้นมันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ปีนี้ก็เลยเปลี่ยนสินค้าค่ะ เป็นตามไลฟ์สไตล์ของคนที่อยู่บ้าน อย่างรอบที่2รอบแรกคนอยู่บ้านคือยังทำงานตอนกลางวันได้นะคะ แล้วก็ล็อกดาวน์สั้นๆ ก็คือทุกคนใช้ชีวิตปกตินั่นแหละ แต่ว่าทุกคนจะประหยัดเงิน เราก็จะหาของที่กินสำคัญ เขาก็จะสนใจ พอยุคนี้นะคะ คนออกจากบ้านไม่ได้ กลางค่ำกลางคืนนะคะ คนเครียด คนหมกตัวอยู่บ้าน คนกลัวการออกจากบ้าน คนกลัวการใช้เงินใช้ตังค์นะคะ เราก็จะหาของที่คนเนี่ยไม่ออกไปไหน เขาจะอยากได้ เช่น อาหารแช่แข็ง หรือว่าอาหารที่แบบเก็บถนอมรักษา หรือของที่ดีต่อสุขภาพ เพราะว่าโควิดรอบเนี้ย คนจะเน้นรักษาสุขภาพมากขึ้น อย่างรอบที่แล้วยังปกติอยู่แค่ใส่หน้ากากล้างมือนะคะ แต่ปีนี้คือเรื่องอาหารการกินเสื้อผ้าเจลแอลกอฮอล์ความสะอาดอะไรต่างๆนะคะ คนแบบตระหนักแล้วก็แพนิคกันมากขึ้น ทีนี้เราก็ยังใช้วิธีการขายออนไลน์เหมือนเดิม แนะนำให้เพื่อนๆลองดูนะคะ แต่ประเด็นเลยอะค่ะ นอกจากเรื่องของการทำมาหากินแล้วนะคะ รอบที่3มันมีอยู่อย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่ามันล็อกดาวน์แบบ เหมือนขังอยู่ในคุกเลยนะคะ คือ6โมงเย็นก็เตรียมออกจากบ้านไม่ได้แล้ว ตอนแรกก็คิดว่า10วัน14วันนี่ก็ปามาเดือนหนึ่งเดือนครึ่งจะ2เดือนแล้วมันมากเกินไปนะคะสำหรับการล็อกดาวน์แบบนี้ ส่วนกลางวันออกได้แต่อย่าลืมค่ะว่าล็อกดาวน์รอบที่แล้วมันออกได้มันมีร้านค้าเปิด แต่ตอนนี้ออกไปตลาดก็ปิด ร้านค้าก็ปิดบริโภคอะไรไม่ได้เลย สั่งออนไลน์ก็ยุ่งยาก บางทีไปหน้าร้านยังต้องยืนสั่งผ่านไรเดอร์ก็งงเหมือนกันมันก็เกิดความยุ่งยากมากๆเลยอะค่ะ มันทำให้คนเราเนี่ยโอเคซื้อของออนไลน์ ซื้อมาตุนซื้ออะไรก็แล้ว พออยู่บ้านมันเกิดการไม่มีอะไรทำ เครียด ฟุ้งซ่าน ระแวง ดูข่าว จิตตก นู่นนี่นั่นนะคะ หลายคนเป็นรวมไปถึง Cha คือ Cha เป็นหนักมากอะคือเขาเริ่มล็อกดาวน์ 12 ตอนแรกเราก็ยังทำงานขายออนไลน์อย่างที่บอก พอทำไปทำมาออนไลน์ก็เริ่มติดติดขัดขัดเพราะคนไม่อยากใช้เงินกันแล้ว ไม่กล้าซื้อของอะไรกันแล้วนะคะ มันก็เกิดการที่รายได้รายรับเนี่ยขาดหายไปเลยนะคะ ไม่ใช่ชะลอตัวเหมือนที่ผ่านมา คือขาดหายไปเลยเป็นศูนย์เลยมีแต่รายจ่าย ซึ่งทุกคนเป็นหมด แล้วระหว่างปี2ปีก็เป็นมาตลอด แต่ปีนี้ทุกคนเป็นมาก Cha การันตีทุกคนเป็นหนักมากนะคะ กิจการที่เคยแบบอยู่ได้แล้วค่อยๆแย่ลงตอนนี้ก็เจ๊งแล้วอะไรแล้วนะคะ ไม่มีใครกู้อะไรกลับคืนมาได้ แม้กระทั่งสภาพจิตใจ Cha เองนะคะแล้วก็หลายคนที่เราเห็นตามข่าว แต่ก็ยังมีหลายคนที่สภาพจิตใจเข้มแข็งก็ไม่เป็น แต่ Cha กำลังจะเล่าว่าที่ Cha เป็นเนี่ยคือเรามีโรควิตกกังวลเครียดอยู่แล้ว เป็นทุนเดิม เรื่องของเคมีสมองต่างๆ ทั้งๆที่เราอาจจะไม่ได้อยากเป็น แล้ว Cha ก็เคยมีความผิดพลาดผิดหวังรุนแรงทำให้รู้สึกแบบว่าเราอาจจะเป็นซึมเศร้าตอนนี้ไม่ได้บอกว่าเป็น แต่เราเป็นคนที่แต่ก่อนเราสวดมนต์นั่งสมาธิฝึกสมาธิเราเลยทำให้เป็นคนที่ยังรู้เนื้อรู้ตัว แล้วเราวิเคราะห์ตัวเองเป็นคนที่เวลาป่วยจะยังไม่หาหมอชอบวิเคราะห์ตัวเองเหมือนเป็นหมอของตัวเองก่อน ทีนี้เราก็รู้สึกว่าเรามีความเครียดสูง จากที่มีสมาธิเราก็เปลี่ยนไปนอนไม่หลับเครียดมากขึ้นนะคะ หน้าก็แบบโทรมเพราะนอนน้อยนอนไม่พอเครียดมีแต่ความเครียดไม่รู้จะทำอะไรจากคนที่ออกตลอดมีอะไรทำตลอดก็คือทำอะไรไม่ได้เลย รู้สึกว่าตกเย็นเนี่ยจะมีภาวะเหงา แล้วก็ซึมเศร้าร้องไห้ออกมาไม่รู้ตัว แต่อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่เคยฝึกสมาธิทำให้เราแบบสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเราเป็นอย่างนี้หรือเราเป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นมั้งแต่ยังรู้ตัวอยู่หรืออาจจะไม่ได้เป็นคิดไปเองนะคะ ก็ผ่านเวลามาเกือบ2เดือนเนี่ยค่ะ จนเราก็พยายามฝึกสมาธินอนไวพยายามไม่เครียดนะคะ แล้วก็ ลองคุยกับเพื่อนหลายๆคนนะคะ ใครที่คุยแล้วเราเครียดเราต้องรีบตัด ใครที่คุยแล้วดีเราก็หมั่นคุยบ่อยๆ ต้องเปลี่ยนตัวเอง ลิช่าถึงขั้นแบบนอนผ่านไปวันๆผ่านไปวันๆอย่างเงี้ยค่ะ แบบจากที่เป็นคนไม่ชอบนอน เป็นคนที่แบบมี activity ตลอด ทีเนี้ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้ละ เราก็ต้องลุกมาพัฒนาตัวเองใหม่ แรกๆก็อาจจะทำไม่ได้ ก็เริ่มจากโอเคนอนไวขึ้นก่อน เพราะการที่เราเครียดสะสมมากๆ แล้วยังมานอนดึกอีกนอนไม่พออีกชีวิตก็จะยิ่งแย่ลงไปนะคะ เริ่มปรับจากการนอนก่อนเลย 1 หน้าตาเราก็จะได้ไม่โทรมด้วย การนอนก็คือพักผ่อนสมอง shutdown จริงๆ หลายคนยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งเครียดลิช่าก็เป็นยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งเยอะยิ่งฟุ้งซ่านนะคะ คนที่นอนไม่หลับมาเป็นปีๆอ่ะก็กินยานอนหลับก็แล้วฟังอะไรก็แล้วยิ่งฟังเพลงดูหนังมันจะยิ่งไม่หลับนะคะลิช่าใช้วิธีเปิดสมาธิทำอาจจะช่วยได้ไม่ได้กับทุกคนแต่ลิช่าก็ผ่านพ้นมาแล้วถึงมานั่งเล่านะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีแรงจะทำคลิปเลยตกดึกก็คือเครียดแล้วมองไปก็เงียบเหมือนป่าช้านะคะ ไม่เคยคิดอยากจะมาทำคลิปเลยเพราะมันไม่มี feel มันเศร้ามันหงอยไปหมดไม่มีใครคุยด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองทำวันแรกก็ยังไม่ค่อยดีมากแต่ก็หลับไปพอเช้าเรานอนไวอ่ะเราก็จะตื่นมา fresh เองเราก็สังเกตตัวเองเออจริงว่ะมันไม่เครียดเนาะ แต่ก็ลองใหม่ตอนนี้ทำมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วค่ะนอนไวแล้วพยายามตื่นเช้าแต่ถ้าตื่นเช้าไม่ได้ตื่นสายไปเลยพอลิช่าเป็นคนที่แบบถูกปลูกฝังมาว่าให้ตื่นเช้าห้ามตื่นสายไม่นอนกลางวันอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยมานั่งคิดแล้วถ้าเหตุใดเราต้องมานั่งกดดันตัวเองล่ะถ้าฉันอยากตื่นสายฉันก็ลองตื่นสายดูโอเคมันก็ทำให้เราปลดปล่อยอะไรปลดล็อกอะไรในบางอย่างแล้วเรามีแรงมีสมองก็เริ่มที่จะกลับมาคิดนั่นคิดนี่ได้อย่างถูกต้องมีสมาธิมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือไม่ได้มาบอกให้ทำสมาธิอะไรนะแล้วการทำสมาธิก็ไม่ใช่ศาสนาใดด้วยนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการฝึกลมหายใจฝึกสมาธิในตัวเองอะค่ะก็คือได้ทุกศาสนาแหละนะแต่ว่ามันเป็นหลักการของร่างกายกลไกของวิทยาศาสตร์ถ้าหายใจเราโฟกัสมันจะทำให้สมองเราปลอดโปร่งอยู่แล้วนะคะเป็นธรรมชาติอันนี้ก็คือเป็นการเอาตัวรอดของลิช่านะคะเพราะว่าบางทีอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่แล้วอะมันแย่แล้วมันลำบากแล้วทำยังไงดีทำยังไงดีมันก็จะมีทางออกโดยการที่หนึ่งถ้าเราคิดอะไรไม่ออกมันตันแล้วมันหัวฟัดหัวเหวี่ยงแล้วเราก็ลองหยุดแล้วก็พักผ่อนอยู่นิ่งกับตัวเองทบทวนตัวเองไม่ต้องไปนึกถึงอะไรเลยเพราะถ้าเรายิ่งนึกถึงออกไม่ได้งานไม่มีเงินไม่มีมันจะยิ่งคิดนะคะเราก็ไม่ต้องคิดเลยเหมือนเราอยู่ในโลกโลกนึงที่ไม่มีโควิด ไม่ต้องทำงานไม่ต้องอะไรก็คือพักผ่อนทำอย่างเงี้ยอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่ามีสติขึ้นนะคะมีแรงใจมีอะไรแล้วก็คิดอะไรออกได้มากขึ้นนะคะแล้วก็แก้วิกฤตแก้ปัญหาได้แล้วพอเราสดใสสดชื่นเรามีแรงที่จะทำอะไรบางอย่างมันจะมีอะไรดึงดูดเข้ามาเองตอนนี้ก็เริ่มมีงานมีอะไรแล้วเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าแล้วเราจะล็อกดาวน์กักตัวเองไปทำไมในเมื่อคนอื่นเขาก็ออกกลางวันได้แต่เราแค่คิดว่าออกไปแล้วไม่มีอะไรทำก็เลยไม่ออกอยู่แต่บ้านอยู่แต่บ้านจนเป็นคลั่ง <laughs> เป็นซึมเศร้าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ ทีนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่ได้ฉันก็ต้องออกสิ ฉันแค่ปีที่แล้วฉันยังออกตลอด แล้วฉันก็ยังการ์ดไม่ตกฉันยังอยู่ได้เลย ฉันก็เลยลองกลับไปใช้วิถีชีวิตที่แบบคล้ายๆเดิมนะคะ ก็คือการออกไปทำอะไรที่มีประโยชน์ เช่นเรามีความสุข หาอะไรที่เรามีความสุขทำก่อนนะคะ เช่นถ้าคุณนอนแล้วมีความสุขคุณไปนอน ถ้าคุณฟังเพลงแล้วมีความสุขคุณฟัง แต่ลิช่าตอนที่เครียดอะฟังเพลงยังไม่มีความสุขเลยค่ะ จากเป็นคนที่ชอบฟังเพลงร้องเพลงมันไม่มีความสุข อะไรที่เราเคยทำมันไม่มีความสุข สุดท้ายมาค้นพบว่าความสุขของเราจริงๆ ก็คือการที่ได้ออกไปทำอะไร เราให้เราได้พบได้เห็นได้เจอสิ่งอื่นๆ ไม่ใช่การเก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะ วันหนึ่งมันค้นพบด้วยตัวเองจริงๆ เพียงแค่ว่าเรานั่งอยู่เฉยๆ ทบทวนตัวเองเรื่องราวต่างๆ ปัญหาต่างๆ และเราก็อยู่กับตัวเองนะคะ อาจจะไม่นานบางคนอาจจะชั่วโมงหนึ่ง3ชั่วโมง 1 วัน 3 วันของลิช่าก็คือใช้ประมาณ เดือนกว่าที่ซึมเศร้าที่แย่นะคะ เดือนกว่าเดือนครึ่ง แต่ว่าใช้เวลาประมาณ 5-7 วันอาทิตย์หนึ่งอะค่ะในการฟื้นฟูระบบตัวเองนอนพักผ่อนสมองดีขึ้นคิดอะไรออกจิตใจดีขึ้นมันก็มีแรงแล้วก็มันจะมีอะไรเข้ามาเองค่ะ เอาตัวรอดในช่วงยุคอะไรแบบนี้ค่ะ ที่อื่นเขาก็มีวิกฤตโควิดโรคระบาดแต่เขาอาจจะไม่ได้มีเรื่องของปัญหา อะไรที่เรารู้ๆกันอยู่นะคะ แล้วก็ทำให้มันบานปลายทำให้ยิ่งสถานการณ์มันยิ่งแย่ลงอะค่ะ แล้วก็ล็อกดาวน์ผิดๆถูกๆการเยียวยาที่มันไม่มากพออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม้กระทั่งคนรวยอะค่ะ คนรวยคนมีเงินมันก็หมดได้ค่ะ ถ้าอยู่ใน3ปีไม่มีอะไรเข้ามาเลยอะค่ะ มันก็เจ๊งได้ คนรวยก็เจ๊งได้ ก็ตกงานได้นะคะ ดาราก็เงินหมดได้ ทุกอาชีพทุกคนรวมๆแล้วทุกคนแย่หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดชาวบ้านรากหญ้ายิ่งแย่กว่าเรา อย่างน้อยก็ อาจจะเป็นข้อคิดอะไรได้บ้างนะคะ ว่าการอยู่กับตัวเอง บางทีลิช่าฟังคนอื่นพูดอะในวันที่เราเครียดอะไม่ว่าจะอยู่กับตัวเอง พักผ่อนทำสมาธิฝึกสมาธิทุกคนรอบตัวพูดหมดเรามานั่งงงว่า ทำไปเพื่ออะไรอะก็คือตอนนี้ต้องหาเงินอะก็คือตอนนี้มันเครียดอะอะไรเงี้ยพอเราเครียดอะเรามองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเจอด้วยตัวเราเอง สิ่งแรกก่อนที่จะไปถึงขั้นนอนทำสมาธิเข้าใจว่าเครียดนอนไม่หลับ สิ่งแรกเลยนะคะ ให้ อยู่กับตัวเองค่ะ เช่นนั่งอยู่เฉยๆ โฟกัสตัวเอง ตอนนี้อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่เริ่มต้นแบบนี้แล้วเดี๋ยวมันจะต่อยอดกันเอง เพราะว่าอันนี้ลิช่าค้นพบแล้วว่ามันทำได้จริง คุณผู้ชมฟังตอนนี้อาจจะคิดว่าเธอพูดอะไรมันทำไม่ได้แต่ลองทำดูนะคะ เพราะว่าทำได้แล้วทำได้จริงๆนะคะ แล้วมันก็ดีขึ้นแล้วด้วยสำหรับใครที่คิดว่าเออใช่ สิ่งนี้มันช่วยได้จริงๆ เคยทำมาแล้วหรือว่ารู้อยู่แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าใครมีประสบการณ์เรื่องราวอะไรที่ทั้งเครียดทั้งไม่เครียดหรืออยู่ได้หรือทางรอดนะคะ เม้นใต้คลิปนี้เลยนะคะ จะได้มีคนอื่นเนี่ยมาดูแล้วก็นำไปเป็นประโยชน์ต่อไปด้วย ถ้าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ลิช่าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ลิช่าด้วย ตอนนี้กล้องสั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องแมว น้องแมว น้องแมวมากวนแม่ <laughs> อ๋อ น้องแมวมากวนแม่ เดี๋ยววันหลังนะคะ เราจะมาทำคลิปคอนเทนต์น้องแมวกันดีกว่า เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยนะคะ เป็นแมวไม่รู้ตัวแรกของโลกหรือเปล่าที่นิสัยเหมือนหมา ไม่ได้บูลลี่หมานะ เพราะว่าเราก็เลี้ยงหมา เราเลี้ยงน้องหมาแล้วก็น้องแมว แต่ว่าน้องแมวตัวเนี้ยไม่เหมือนแมวตัวอื่นเลยค่ะ เป็นแบบเราเลี้ยงเหมือนหมาแบบสั่งให้ไหว้ให้อะไรก็ทำนะคะ เราก็รู้งานรู้เรื่องมากๆ มันนี่ บ๊ายบาย กดไลค์กัน เย้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ให้น้องมันนี่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ